เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับ FG pro set เครื่องมือ สองร้อยสิบสอง ชิ้นกับตู้ หก ชั้นนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทีละชั้นเครื่องมือมีประเภทไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันตัวนี้จะเป็นตู้ หก ชั้นนะครับมาพร้อมกับตัวกุญแจนะครับที่เป็นระบบ safety ระบบล้อนะครับจะเป็นล้อ สี่ นิ้วนะครับจะเป็น สอง ล้อเป็น สอง ล้อตายนะครับระบบรางเป็นระบบลูกปืนแบริ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าไฮไลท์ของเราจะอยู่ข้างในชั้นแรกนะครับผมจะมาพร้อมกับตัวชุดไขควงนะครับจำนวน หก ชิ้นนะครับแล้วก็คีมเป็นคีมปากแหลมขนาดไซส์ หก นิ้วนะครับผมนะตัวนี้เป็น long nose diagonal cutter ด้ามหนานะตัวนี้ให้มาเป็น หก นิ้วเช่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงตัว slip joint หรือว่าเป็นคีมปากขยายนะครับขนาดไซส์ แปด นิ้วในส่วนของชั้นที่สองก็จะจัดเรียงเป็นรูปแบบที่จะมาพร้อมกับตัวของงานค้อนของ Bluepoint นี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือ pin punch นะครับผมแล้วก็ตัว chisel ด้วยนะครับคีมล็อก เจ็ด นิ้วนะครับทั้งรุ่นปากตรงแล้วก็ปากโค้งแล้วก็รวมถึงชุดตะไบนะครับให้มาทั้งหมด หก ชิ้นนะครับรวมถึงตัวประแจ L นะครับมีทั้งหัวจีบแบบยาวนะครับเป็นแบบ Extra แล้วก็ตัวประแจ L แบบหกเหลี่ยมหัวบอล Extra นะครับรุ่นนี้เป็น Extra คือเป็นรุ่นที่ความยาวพิเศษกว่ารุ่นปกติที่มีจำหน่ายกันนะครับมีตัวประแจเลื่อนมาให้นะครับผมสองไซส์นะครับเป็นไซส์สิบสอง นิ้วแล้วก็ แปด นิ้วนะชั้นที่ สาม กันต่อนะครับจะเป็นในส่วนของชุดแหวนรวมตัวประแจแหวนคู่ Offset สี่สิบห้าจำนวน สิบ ชิ้น ตั้งแต่เบอร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด นะครับจนถึงเบอร์ หก เบอร์ เจ็ด เลยนะประแจแหวนฟรีแบบคอตรงนะฮะจำนวน สิบเอ็ด ชิ้นก็จัดมาให้ค่อนข้างครบนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะมาดูชั้นที่ สี่ กันต่อนะครับในชั้นนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด สาม ไซส์นะครับหนึ่งทับสอง สามทับแปด หนึ่งทับสี่นะครับให้มาเป็นทั้งบล็อกสั้นแล้วก็บล็อกยาวนะครับก็บล็อกตัวสั้นหนึ่งทับสี่ก็เริ่มต้นที่เบอร์ สี่ จบที่เบอร์ สิบสี่ นะครับแล้วก็ไซส์สามทับแปดนะครับให้มาแล้วก็เรียงไซส์เลยนะฮะตั้งแต่เบอร์ หก จนถึงเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับตัวหนึ่งทับสองบล็อกสั้นก็ให้มาตั้งแต่เบอร์ สิบ จนถึงเบอร์ สามสิบสอง นะฮะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ที่เป็นหัวจีบหัว torque ต่างๆนะครับก็ให้มาค่อนข้างครบชั้นสุดท้ายนะครับมาในส่วนของตัวชุดประแจแหวนข้างฟรีแล้วก็ในส่วนของตัวประแจปากตายนะครับสำหรับตัวแหวนข้างปากตายนะครับจะให้มาตั้งแต่เบอร์ หก จนถึงเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่แบบว่าจัดมาค่อนข้างครบเลยนะฮะประแจปากตายเบอร์ หก ถึงเบอร์ สามสิบสอง นะครับแต่ชั้นที่เราจัดขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ได้รับความนิยมนะครับตอบโจทย์สำหรับช่างบ้านเราเนาะก็ถือว่าให้เครื่องมือมาค่อนข้างครบครันนะฮะในชุดนี้ สองร้อยสิบสอง ชิ้นมาพร้อมกับโฟม liner นะครับหรือว่าการตัดแบบ ซี เอ็น ซี นะครับโดยช่างมืออาชีพของเรานะมาพร้อมชุดตู้นะครับสีน้ำเงินสนนราคาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับลูกค้าสั่งซื้อชุดนี้แถมฟรีครับเก้าอี้สนามของ Bluepoint นะครับจัดไปเลยนะครับผมมูลค่า สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่ Gear Garage สาขาเมกาบางนานะครับชั้นหนึ่งนะครับโซนสีฟ้านะลองแวะมาดูได้นะครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับสายช่างนะครับที่กำลังมองหาชุดเซตนะครับ